สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานขันหมากงานแต่งทำเองนะครับ วันนี้ก็มี เกร็ดความรู้ดีๆมาแบ่งปันให้พี่ๆที่ ติดตามกันนะครับผมได้รับชมนะครับก็สำหรับวิธีนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องการติด แผ่นรองโฟมนะครับนะครับติดยังไงให้แน่นนะครับติดยังไงให้แน่น แล้วก็ไม่เป็นไม่เป็นรอยอากาศนะครับรองอากาศที่ที่เยอะมากนะครับ ก็ ทางร้านเราจะใช้วิธีการ ติดแบบนี้เป็นประจำนะครับก็เลยมาแชร์ไอเดียให้กับพี่ๆที่สนใจนะครับได้รับชมนะครับผม นะครับก็มาดูกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับผมทาบน ด้านบนนะครับ ให้บางที่สุดนะครับผมให้บางที่สุดนะครับ กาวที่เราใช้ก็จะเป็นของ ที โอ เอ นะครับผมกาว ที โอ เอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทิ้งไว้สัก ระยะหนึ่งนะครับผมให้กาวได้เซตตัวนะครับได้แห้งนะครับ แต่ก็ไม่แห้งมากนะครับหมาดๆนะครับผม มา ติดดีนะครับวิธีนี้ติดดีแน่นอน นะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาทา ทาขอบนะครับขอบกระทงนะครับผม นี่เลยที่โฟมที่เราตัดไว้ นะครับ รูดให้รอบนะครับเพื่อที่จะทำการ ติดผ้าลงไป ด้านขอบข้างนี่นะครับ ก็ ท่านใดที่จะ อยากทราบวิธีไหนนะครับขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็เดี๋ยว มาทำ เป็นวิดีโอ แนะนำให้นะครับว่า ทำแบบไหนนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำพานขันหมากไว้ใช้งานเองนะครับหรือว่าจัดงานพิธีต่างๆนะครับผม โอเคเราได้ทารอบแล้วนะครับอันนี้ก็คือปล่อยให้กาวมันเซตตัว แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับแผ่นรองนะครับผม แผ่นรองตัวนี้นะครับ โฟมโฟมที่เราได้ใช้วันนี้ครับเป็นขนาดแปดนิ้วนะครับผมแปดนิ้ว นะครับแผ่นโฟมตัวนี้ ท่านใดที่จะทำนะครับก็ให้วัดนะครับ เป็นขนาดเก้านิ้วนะครับเผื่อไว้หนึ่งนิ้วนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พับขอบข้างนะครับ แล้วก็ ชายนะครับผมก็ก็ตัดเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อ เราจะได้พับให้เกิดความสวยงามนะครับเนี่ย นะครับก็ไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับทำเล็กๆนะครับ โอเคนะครับผม น่าจะเซตตัวแล้วนะครับ วางลงไปนะครับให้กึ่งกลางมากที่สุดนะครับผม กดเลย ค่อยๆรีดนะครับให้ เนียนที่สุดนะครับผมใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับด้านบนก็จะเนียนละ วิธีนี้ ติดแน่นนะครับผมใช้ได้นานนะครับ ก็ไล่ขอบข้างไปเลยนะครับผมไล่ขอบข้างไปเลย นะครับนี่ ลองเอาไปทำดูนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากมาก นี่เลยนะครับ ก็รอให้กาวแห้งก็ เป็นอันเสร็จนะครับผมเนียนนะครับผมเนียนเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการติดแผ่นรอง รองโฟมนะครับ อยากทราบวิธีไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาทำวิดีโอ ให้นะครับผม นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ